โลกยุคสื่อเสรี ที่ไม่มีใครปิดปากใครได้ ข้อดี สังคมโลกจะเปิดเผยโปร่งใสขึ้น ข้อเสีย ผู้คนบนโลกนี้จะโป๊เปลือย อนาจารไร้ยางอาย มองมุมตะวันมั่นคงและยั่งยืน มูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ท่ามกลางกระแสข่าวฉาวโฉ่ของพระผู้ใหญ่ ถูกกล่าวหาว่าต้องปาราชิก นับสิบรูป ในวันนี้ หรือห้วงเวลานี้ มีพุทธศาสนิกชนมากมาย โอดครวญด้วยความเศร้าสลดใจว่า ทำไมพระผู้ใหญ่ ยิ่งบางรูปมีความรู้สูง เป็นตั้งเปรียญธรรม9ประโยค เป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย เป็นนักวิชาการ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ก็มี แบบนี้แล้วทำไมจึงยังทำผิดละเมิดพระวินัย พระพุทธบัญญัติ เป็นภิกษุทุศีลไปได้ มันน่าหดหู่หัวใจเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นเพราะความไม่รู้ คือไม่รู้ว่าเรื่องที่กำลังเป็นข่าวฉาวโฉ่อยู่นั้น ในมุมของชาวพุทธแท้ที่รู้จริง ยิ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ ศึกษาความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธศาสนาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล อันปรากฏหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน มันไม่ใช่เรื่องแปลก หรือเรื่องที่มันเพิ่งมาเกิดแต่อย่างใด เพียงแต่ในสมัยโบราณนั้น กว่าจะจับได้ไล่ทันมันก็ยาก เพราะเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่อง อยู่ในที่ลับ หากไม่มีใครเอามาไขในที่แจ้งมันก็ไม่มีใครเห็น มันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาว่า ก็จะถูกปกปิดกัน แต่ถึงกระนั้นก็มีบ่อยครั้ง ที่ พระสงฆ์ด้วยกันท่านจับได้ หรือชาวบ้าน เขาไล่ทัน ไปตามจับมาให้ พระสงฆ์ตัดสิน ปรับอาบัติ ปาราชิกแล้วก็ไล่ให้สละสมณเพศออกไป แบบนี้มันมีอยู่เป็นธรรมดามาทุกยุคทุกสมัย ดังนั้นคนที่รู้จริงเขาก็เลยไม่ได้ตกใจ ส่วน ชาวพุทธสมัยใหม่ ที่ส่วนใหญ่ก็ห่างไกลธรรมะ หรือตัวเองก็ไม่ได้ทำบุญสุนทรทานอยู่แล้ว สังเกตดูเถอะคนที่ด่าพระ คนที่บอกว่าถ้าแบบนี้ต่อไปฉันไม่ทำบุญอยู่แล้ว คนเหล่านั้นก็คือคนที่ไม่เคยทำบุญอยู่แล้วนั่นแหละ แล้วก็ไปถือโอกาสอย่างนี้มาด่า บ้างก็ไปเอาความคิดสุดโต่งของตนที่บอกว่า แบบนี้เราอย่าไปถวายเงินพระอีกเลย เพราะไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไร ซึ่งคนที่ด่าอย่างนั้นก็คือกลุ่มคนที่สุดโต่ง ที่ตัวเองก็เลิกถวายเงินพระไปนานแล้ว โดยอ้างพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎก แต่ไม่ได้ดู ความเป็นมาเป็นไปในประวัติศาสตร์ ความเป็นจริงในสังคมปัจจุบันมาประกอบ ก็เป็นความคิดเห็นสุดโต่งของตัวเองไปอีกทาง อย่างนั้น <laughs> เพราะนั้นสรุปว่าคนที่ด่าและคนที่ตัดบทว่าต่อไปนี้ ฉันจะเลิกนับถือพระพุทธศาสนาหรือเลิก ทำบุญสุนทรทาน อีกต่อไป <laughs> ถ้าไปดูดีๆคนที่พูดอย่างนี้ แต่เดิมมาเขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาก็แค่มาหาข้ออ้างสำหรับที่จะได้ กล่าวหาด่าทอ ผู้คนให้สะใจตัวเองไปก็เท่านั้น ส่วนชาวพุทธที่เลื่อมใสศรัทธา แบบมั่นคง เรื่องอย่างนี้ไม่ได้ไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาเลย เพราะเขาเข้าใจ ดังที่กล่าวมาว่าที่จริงมันเป็นเรื่องธรรมดา มันก็เกิดมี ปะปนกันมาอย่างนี้ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล คือพระผู้ทรงศีลก็มีมากมายมหาศาล พระทุศีลก็มีปะปนเข้าไป อยู่อย่างประปรายเป็นธรรมดาเรื่อยมา อย่างยุคนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าพระมี300,000 กว่ารูปนะ คือพูดเป็นตัวเลขกลมๆว่าราว 2-3 แสนรูปนี้ ถ้าจะมีพระ ทุศีลพระปาราชิกไปบ้างสัก100-200 รูปมันจะแปลกตรงไหน <laughs> ก็เหมือนกับคนไทยมีอยู่70 ล้านคนนี่แหละ ถ้ามันจะมีคนชั่วคนทุจริต คนขี้โกง คนคอร์รัปชัน กินบ้านโกงเมืองอยู่สัก พันคนหมื่นคน <laughs> หรือแม้แต่แสนคน มันจะแปลกตรงไหนเพราะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไม่ตกใจไปเสียเราก็จะเห็นความเป็นจริง แล้วจิตใจของเราก็จะ เบาสบายผ่อนคลายได้ <laughs> คือไม่เก็บเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มาเป็นทุกข์เป็นร้อนแต่อย่างใด ทีนี้สิ่งที่เรา จะเอามาชวนกันมองและทำความเข้าใจ ในแง่มุมที่จะทำให้เรา รู้สึกดี <laughs> แล้วก็มีการเตรียมตัวสำหรับที่จะอยู่ใน โลกแบบนี้ ก็คือที่จริงตอนนี้เรามาถึงยุค สื่อเสรี มีสื่อโซเชียลอยู่บนมือถือที่ทุกคนบนโลก เป็นเจ้าของครอบครองได้ <laughs> คือเราทุกคนบนโลก กลายเป็นสื่อมวลชนด้วยได้ด้วยตนเอง คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ พอคิดอะไรแล้วก็จะพูดออกไปแบบไหน จะเขียนอะไรลงไปก็ได้ทั้งนั้นเนี่ย เรามาถึงจุดนี้แล้ว ซึ่งพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นจุดหรือเป็น ห้วงเวลาของประวัติศาสตร์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ซึ่งไม่รู้ว่า มันจะไปถึงจุดไหน มันจะไปล่มสลายปลายทางหรือว่ามันจะ วัฒนาถาวรไปอันนั้นก็ เกินวิสัยของปุถุชนคนอย่างเราเราท่านๆจะคาดเดาได้ แต่ที่เราเห็นแล้วในปัจจุบันก็คือ มันมาถึงยุคที่ไม่มีใครปิดปากใครได้ <laughs> ซึ่ง พอไม่มีใครปิดปากใครได้นี้ถ้าในแง่มุมของ เสรีภาพหรือโลกเสรีมันก็คือสิ่งที่ดีใช่ไหม เราก็ควรจะมองในแง่ดีอย่างนี้เอาไว้ด้วย แล้วมันก็จะมีข้อดีจริงๆ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ สังคมโลกนี้มัน สุจริตเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมามากขึ้น <laughs> แบบที่ผมเคย พูดกับ ลูกศิษย์คนใกล้ชิดที่ เขาอินการเมืองแล้วก็ บอกว่า อาจารย์คิดว่า ถ้า พรรค ตอนนั้นเป็นอนาคตใหม่ ตอนหลังมาเป็นก้าวไกลแล้วก็ถูกยุบไปทั้งสองพรรค แล้วตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรรคประชาชนนี่ ลูกศิษย์คนที่อินกับพรรคนี้ก็ถามว่า แล้วถ้าพรรคนี้ได้บริหารประเทศ บ้านเมืองเราจะสุจริตโปร่งใสจะปราบคอร์รัปชันได้ ดีขึ้น <laughs> อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ ผมก็เลยยกมือถือขึ้นมาว่าผมเห็นว่าไอ้เจ้านี่นี่แหละที่มันจะปราบคอร์รัปชันได้ยิ่งกว่าใครๆ ส่วนพรรคที่เธอว่านั้น ถ้าเขาตั้งใจจริงแล้วเขามีโอกาส ได้เป็นผู้มีอำนาจก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ <laughs> ครูไม่รู้ ครูไม่รับรอง แต่ว่าคนที่ครูรับรองว่าจะมาช่วยปราบทุจริตคอร์รัปชัน ได้อย่างแน่ๆก็นี่ <laughs> อยู่บนมือถือนี่อยู่บนมือของพวกเราทุกคนนี่ก็ได้พูดกับลูกศิษย์ไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นข้อดีของสื่อเสรีที่ไม่มีใครปิดปากใครได้นี่ ก็คือมันจะทำให้ ผู้คนบนโลกนี้ในสังคมแบบนี้ สุจริตโปร่งใสตรงไปตรงมามากขึ้น <laughs> ต่อไปสามีก็จะโกหกภรรยาไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน เพราะถ้าเพียงแค่ ยกโทรศัพท์ขึ้นมารับสายภรรยา ภรรยาก็จะรู้ทันทีว่าตอนนี้ สามีของตนนั้น อยู่ที่ตำแหน่งแห่งหนไหนอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยความ โปร่งใส ตรงไปตรงมา ความสุจริต มันก็จะ มีมากขึ้นดีขึ้นด้วย เหตุปัจจัยดังนี้ ทีนี้ส่วนข้อเสีย ผู้คนบนโลกก็จะโป๊เปลือย ลามกอนาจารไร้ยางอาย กันมากขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะยิ่งสังคมเป็นสังคมวจีทุจริต ที่เกิดปรากฏการณ์ ด่าแล้วดังโป๊แล้วปังมันก็เป็นธรรมดาว่าคนจะเลือกที่จะขี้ด่ามากขึ้น เหมือน นักการเมืองหรือใครก็ตามสื่อสารมวลชนก็จะเลือกเอาคนที่ด่ากันไปออกรายการมากขึ้นเพราะมันจะทำให้ดังแล้วก็ทำให้เรตติ้งทำให้ ยอดวิวรายการนั้นมันกระฉูด เขาก็เลยเลือกที่จะ เอาคนไปด่ากัน โดยที่ลึกๆคงไม่มีใครไม่รู้หรอกว่านั่นมันคือการทำลายโลกทำลายสังคม <laughs> แต่เพราะความเห็นแก่ตัวจะเอาความดังเอาเงินเอาทองเฉพาะหน้าเขาก็เลือกอย่างนั้น ส่วนผู้หญิง <laughs> ก็จะรู้ว่า โป๊แล้วมันจะปัง <laughs> ก็จะ มีคนไร้ยางอายกล้าเปลือยกายกล้าอะไรต่างๆนานาได้มากขึ้น เราดูเอากรณีที่เกี่ยวกับพระต้องปาราชิกนี่เถอะ คนที่ บันทึกภาพลามกอนาจารเอาไว้ก็เป็นฝ่ายหญิงใช่ไหม เพราะนั้นผู้หญิงก็จะไร้ยางอายมากขึ้น และสุดท้ายมันก็จะทำให้สังคมของเรามันก็ออกมาในรูปที่ดูแล้วไม่ดีไม่งามเลย แต่ว่ามันก็จะเป็น อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราก็จะต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วก็อยู่แล้วก็ปรับตัวให้ได้ ลูกหลานเราก็จะได้เห็นภาพลามกอนาจารอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆยังไม่รู้เดียงสาเลย เราก็ต้องเตรียมไว้สำหรับที่จะอบรมสั่งสอนเขาอย่างไร เพราะว่า ยังไงยังไงเราก็เลี่ยงไม่ได้หรอก ลูกหลานเราก็ต้องเจอ เพราะว่าเมื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องเจออย่างนี้แหละ เราก็ต้องในฐานะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องเตรียมวัคซีน ฉีดเอาไว้ให้ลูกหลานก็คือเป็นเพื่อนของเขา อยู่กับเขา เวลามัน เขาได้เจอสื่ออย่างไรลามกอนาจารแค่ไหน หน้าที่ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะต้องรีบทำความเข้าใจกับเขา ให้เขาได้เรียนรู้ ให้เขาปรับตัวไป แบบที่สมัยโบราณพยายามที่จะป้องกัน ไม่ให้ลูกหลานได้ พบได้เจออะไรก่อนวัยอันสมควรเนี่ย เรื่องเหล่านั้นมันก็จะ ป้องกันได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายเราก็จะต้องยอมรับว่าลูกหลานของเราเขาก็จะได้เจอ ทั้งสิ่งดีสิ่งไม่ดี สิ่งที่ มันลามกอนาจารสิ่งที่มัน เป็นศิลปะสวยงาม ไปตั้งแต่ยังไร้เดียงสา เราก็ ให้การศึกษาให้ คำอบรมสั่งสอนแก่ลูกหลานของเรา ให้มันถูกต้องดีงามก็แล้วกัน เป็นนั้นว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราก็จะต้อง เอาข้อดีทำให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็ป้องกันแก้ไขข้อเสีย อย่าให้มันมีผลเสียหายบานปลายไป